สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ Lovely Day Channel คือเก่านะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแนนคือเก่าจ้ะพี่น้อง อ่าแนนสิพามาเบิงสวนผักที่แนนปลูกไว้จ้ะพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตสวนผักนะจ๊ะเนาะติดตามชมกันได้เลยจ้าว่ามีหยังแหน่จ้ะพี่น้อง สลัดจ้ะพี่น้อง อัปเดตสวนผักนะคะ สลัดที่น้องออมปลูก งามบ่จ้ะงามๆเนาะ บ่ได้ย้ายมันจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แรดิชจ้ะพี่น้องต้นแรดิชเนาะพี่น้องจะมีหัวไปบุ ต้นแรดิชนะจ๊ะเนาะ แรดิชนะคะ อันนี้กับผักซีเลื่อยแนนจ้ะ แนนเอามาย้ายเนาะพี่น้องเนาะ ใบชะพูกำลังงามจ้ะพี่น้อง กำลังงามกำลังเขียว ใบโหระพาจ้ะพี่น้อง ต้นโหระพานะจ๊ะเนาะ อันนี้ spinach จ้ะพี่น้อง spinach มีสองหม่องจ้ะพี่น้อง spinach อันผักสะระแหน่แหนบ่งามเลยจ้ะพี่น้อง ไม่งามนะคะเก็บกินดีหลายพี่น้องบ่ใครงามจ้ะพี่น้อง spinach งามงามพี่น้องบ่ใครกิน งามบ่พี่น้อง แล้วก็ อันนี้ก็ขึ้นช่ายจ้ะพี่น้องผักขึ้นช่ายของแนนเนาะมันกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศจ้ะ เขือเทศ กำลังออก กำลังออกหมาก เขือเทศกำลังออกหมากจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ ดกดกพี่น้อง ดกดีดี พูดอีกงาหนึ่งพี่น้องงาหนึ่ง อยู่ใต้ๆก็มีเด้อพี่น้องคนใต้ๆบ่ได้ปลูกหลายจ้ะมะเขือเทศก็เด้ อันนี้กะ เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็มีแต่หญ้าพี่น้อง ผักสะระแหน่ อันนี้กะ ขิงจ้ะพี่น้องขิงกำลังปรุง กำลังแตกหนอพี่น้องขิงกำลังแตกหนอเนาะ บักเขือจ้ะพี่น้องบักเขือ บักเขือนะคะบักเขืออันนี้บักเขือใหญ่จ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆดำๆนะแม่พี่น้อง เบิ่งผักแพรวแหนนพุ่น งามบ่พี่น้อง ป๊าดผักแพรวอิหยังมางามแท้พี่น้อง งามได้ใจอีหลีเด้พี่น้องผักแพรว ผักแพรวนะคะ ผักแพรวกินกับขนมจีนนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บักพริกจ้ะพี่น้อง พริกขี้หนูจ้ะ กำลังเป็นดอกงามๆ กำลังเป็นดอกพุ่น พริกกำลังเป็นดอก หันฟังทั้งพุ่นก็จะเป็น โหระพาจ้ะพี่น้อง โหระพาเนาะพี่น้องเนาะ กับผักอิหยังบุ ผักกาดดอกค่ะเด้บนค่ะบ่เป็นดอกดอกพี่น้องบ่งาม มะเขือเทศกล้าไว้พี่น้อง จ้ะ อัปเดตสวนผักให้เบิ่งแล้วก็ ต้นผักกูดจ้ะพี่น้อง ต้นผักกูดน้อย ซื้อมาใหม่ หน่วยเต็มต้นพี่น้อง หน่วยเต็มต้นนะจ๊ะเนาะ ต้นผักกูด ผักกูดอีหยังมันหน่วยหลายแท้พี่น้อง สิเป็นตาได้กินบ่ล่ะจ้ะ จ้ะ อัปเดตสวนผักนะคะวันนี้ อัปเดตสวนผัก สวนดอกไม้ สวนผักนะจ๊ะเนาะ หลังบ้าน ต้นส้มจ้ะพี่น้อง ต้นส้ม มะนาวนะคะ อัปเดตต้นบักนาวพี่น้อง อัปเดตต้นบักนาว เสียงนกเสียงกากะสิฮ้องงิ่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 งอยู่พี่น้อง เบิ่งหน่วยบักนาวเด้อพี่น้อง อ้วนต้นลำเพลินเลยพี่น้อง ป๊าดบักนาวอิหยังมันหน่วยใหญ่ อ้วนต้นลำเพลินเลยพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง หน่วยนั้นแฮ่งใหญ่พุ่น พุ่น อยู่พุ่นพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ นี่ล่ะ แต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้องมึง ไอ้นี่ พุ่น หน่วยใหญ่ๆ อันนี้ก็ผักกระเฉดจ้ะพี่น้อง ผักกระถินบ้านเฮาน่ะแม่จ้ะ กำลังปลูก แนะนำไปปลูกไว้หั่นมันกำลังมันบ่งาม มันบ่งามอะพี่น้อง กำลังปลูกจ้ะ